เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาลองเล่นเกม King of Fighter Online นะฮะ เป็นเกม MOBA แนวใหม่เลยนะครับผม ซึ่งตัวละครในเกมนี้เนี่ย จะเป็นตัวละครของซีรีส์ King of Fighter หรือเปล่าครับ
ใช่แล้วครับ ก็ถ้าใครเคยเล่นเกมสายต่อสู้มานะ ใครรู้จัก Street Fighter อะไรเงี้ย ยุคเก่าๆนะครับ ก็จะรู้จักเกมนี้เป็นอย่างดีนะฮะ The King of Fighter นะครับผม
ครับ สายต่อสู้เหรอแล้วถ้าสายต่อปลั๊กไฟอย่างเงี้ยต้องทำไง
อืม
พี่ก็ต้องมีปลั๊กก่อนแล้วพี่แล้วพี่ก็ต้องมีไฟ
อ๋อปลั๊กนี่ต้องเลี้ยงไหมซื้อตัวเท่าไหร่
ปักตัวไม่แพงนะ ตัวไม่แพงตัวไม่แพง
อ๋อแล้วถ้าจะเลี้ยงพวกแบบชิบะอย่างเงี้ย
กลัวไม่ได้เล่นละมั้ง
ถ้าชิบะนี่จะแพง
<laughs> โอเค วันนี้เรามาพร้อมกับ Greyman X I I I นะครับ แล้วก็ Cigarette Test นะฮะ Mr.
จะเละ
เยือนนะฮะ MT6 Heart เถอะนะครับผม โอเค ชื่อมันค่อนข้างอ่านยาก
สรุปผมจะชื่อยืนหรือชื่อเยือนพี่เอาให้แน่
ชื่อโอเค เราจะมาเริ่ม auto match กัน แล้วก็เกมนี้เพิ่ง เปิด Open Beta เมื่อวันที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ใครที่สนใจครับลอง
ครับ
มาทดสอบมาเล่นดูกันนะครับ ฮีโร่ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เน็ต
อุ้ยตกใจ
อุ้ย
เว้ยจำเลย
พบห้องแข่งขันแล้วต้องตกใจขนาดนี้เลยวะ โอเค
อืม
เนื่องจากว่า เป็นเกม MOBA เราก็ต้องใช้ Common Sense นะในการเลือกฮีโร่นะครับ
เราสังเกต
เลือกอะไรมาเนี่ย
หน้าตาครับ
เลือก
ผมว่านี่จะเป็น
เลือกจากนม
นม ชี้ตรงนี้มึงเห็นนมด้วยเหรอ
<laughs> กูเห็นคนเดียว
นมเหรอ นมเหรอคุณนมมั่ง โอ้โห ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ตัวนี้นี่ถ้าดูจากรูปลักษณ์ภายนอกนี้น่าจะเป็นพวกนักบุญอะไรพวกนี้วะ
ใช่ใช่นักบวช
แต่มันเขียนว่าสายแทง
ส่วนขอ
จะ แล้วมันสายแท้ง
งกูนี่ถ้า
เห็นตัวบางๆอย่างนี้มันเป็นสายแทง
ของกูเนี่ยดูแล้วน่าจะเป็นสายแบบหนักนักนม
นัก
หนักนมหรือเปล่า
นักนมอะไรวะโอเค ตรงนี้ก็จะมี skill เริ่มแรกให้เลือกใช้ก่อนนะครับ เราก็ต้องเลือกให้มัน support กับอาชีพที่เราเล่น <laughs> เรียกว่าอาชีพเลยนะ
จะเรียกว่าสไตล์ก็ได้นะ
ถ้าเราเป็นสไตล์การแท้งเนี่ย เราก็ควรจะเลือกที่มันเป็นแบบว่านี่ครับ
ใช่
อย่างเช่นลดความเสียหายจากการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามนะฮะในช่วงเวลาสั้นๆนะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะครับ แต่ว่าเราก็จะเก็บช่วงเวลานั้นไว้นะคนละเรื่องแล้ว ส่วนอันนี้ก็จะเป็นFlame Soul สร้างวงแหวนไว้
อืม
วงแหวนไฟ
ลงแหวนไว้
ทำความเสี ยหายแก่ศัตรูรอบๆ โอเค อันนี้ก็น่าสนครับ นะ
เดี๋ยวเลิกนานครับเวลาจะหมดแล้วนะฮะ
ไป ตอนนี้ก็เข้าสู่การโหลดตัวละคร <laughs> มึงเลือกอะไรในเกมแมน X X I I X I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 
นัก
<laughs> กูเ
นักนมแบบรวยรับทรัพย์
ห็นนมทีนี่รวยรับทรัพย์ด้วยนะโอ้เราเป็นจอมทำลายล้าง4ตัวด้วยกันนะ แล้วทีมตรงข้ามมีอะไรบ้างครับเนี่ย
ตอนแรกมันตัวลากครับผมรู้แค่นี้ตัวเดียวนะฮะ
ตอมอึดแทงป้อมตอมพลัง
ตัววิปเนี่ยครับ
ใช่ตัวสี่ตัวสี่ตัวสี่ตัวแท้งตัวสี่ตัวแท้ง
ตอมพลัง
อ๋อ ตรงกล้ามใหญ่ๆครับ
ตัวห้านี่บัวขาวครับ
กล้ามอย่างใหญ่
โจอี้นะครับ กิฟฟอนแมสนะครับ เชอร์มี่ แอชคิมสัน แล้วก็วิปนะครับ
นะครับ
โอเค ready แล้ว
อุ้ย
อ้าว
เฮ้ย
ตัวอะไรวะ
อ้าว
ดูท่าวิ่งดิ ท่าวิ่งแบบอ้ายตายแล้วตายแล้ว
เหมือนฆาตกรโรคจิตวิ่งไล่
เฮ้ยมิสเตอร์
ไป
พี่ไปแก๊ง
เยือนตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยตัวยังใหญ่อะ
ไป งูเห่า
ซื้อของก่อน ของนี่เราต้องซื้อยังไงบ้างครับเนี่ยเริ่มแรกควรจะต้องมีรองเท้าก่อน
ทุบ ทุบ
นะครับ
ทุบ
ความไวเป็นสิ่งจำเป็นนะครับแล้วก็ขวดเลือด
ฟุตเวิร์กเนี่ยฟุตเวิร์ก
ความไวมันของปีศาจครับ
ขวดเลือดด้วยนะครับโอเค
ไปไปไปแกงแกงแกง
เอ้าทีม
อะไรก็ทำครับยังซื้อของอยู่
อ้าวเอ้ยเกมแมนไปแก๊งกันเร็วนมมึงกับกูสองตัวเนี่ยลุมก็ถือว่าหายใจไม่ออกตายนะเว้ยเกมนี้ก็จะสามารถ อ่ะเดี๋ยวนะมันหลบในหญ้าแล้วหายตัวได้ด้วยใช่ปะ
ได้
อ๋อโอเคครับ
นะครับ
เราจะมา
ดูขนาดตัวใหญ่ยังควายผมเลยเข้าไปในพุ่ม
skill 2ของผมเป็นสามารถโยนเพื่อนร่วมทีมหรือศัตรูไปยังพื้นที่กำหนดกู up อันนี้เลย
มึง
อีเวน
จากประสบการณ์การเล่นกับมึงเนี่ยนะ
กูเตรียมโยนเลย ทำไมครับ
อันตรายครับกูไปไกลๆมึงก่อน
นี่ไงแก๊งโอ้ stun ได้ด้วยนะ
แกง
เฮ้ยบัวขาวมาบัวขาวมา
ไหน
มิสเตอร์เยือนมานี่เดินตามติดไปเลยนะเดินตามติดนะ
ไปไป
กูวินมองได้กูวินมองได้
โยน
เฮ้ยดีเลย ดีเลย
เอ้ยเอาไม่โดน
เล่น เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ถึงตายกูตายกูโดนป้อม
โอ้ย ป้อมไม่ยิงอย่างแรงอ่ะพักผ่อนตามอัธยาศัยครับ
ไปแก๊ง
ว่ามันพังๆไงไม่รู้ว่าแกงตั้งแต่เริ่มแล้ว
โอ้ยโอ้โหมาถึงโดดทีบเลยโหดไปไหน
เอาทีบะทีบทีบะ
เอา อะไรวะ
ทีบะ
skill อะไรวะไปนู่น
ทีบะ ไปไหน
ตันแล้ว
โอ้ หายไปไหนคนนึง
ใจกูหน่อยดิครับ
อยู่ในนั้น
นี่
ละเล่นเล่น
นี่ไง
เล่นอุ้ย level up ตกใจ
เออพี่
สภาพ
เอาปิดชีพศัตรูได้คนแรก
ใครมาตาย
ข้างบนเนี่ยครับถ้าปล่อยกูอยู่คนเดียวกูเหงานะ
เอา ทำไม MTC ฮาทำเงี้ยโหไม่โปรเลยอะ
โปไม่ได้กูเหงาเนี่ย
สามารถกดใช้เลือดยังไงวะเนี่ย
<coughs> กดตัวเลขได้เลยครับ
เลข1 1 ถึง 6นี่วะ
ใช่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 
อยู่ช่อง 2ก็จะเป็นเลข2นะครับโอเค อ่ะ
ไปดิไปดิไปนู่นมัน
<laughs> โอ้ย มันแรงนะน่ะ มันแรงนะน่ะเอ้ย โยนอยู่กับที่ stun มา stun ตัวเองด้วยเนี่ย
เออ
อ้าว
เอ้า
ชิบหายแล้ว
โอ้โหแบบอย่างเซ้งอ่ะพี่เอก
เออ
ดูเลเวลมันดิ <laughs> skill อันนี้เป็น สร้างอาณาเขตเวทมนต์สร้างทรายดูดโอเคเรามาลองใช้ดูนะครับ
พูดได้
มา ทรายดูด นะครับคล้ายๆทรายตูดไม่ใช่ รู้สึกว่านักนมของเราแม่งจะหลุดไปแล้วนะ <laughs> นักนมแม่งยืนเฉย ไปแก๊งบนเปล่า
ไปไป
ไป
โอ้ยโอ้ย มัน
ป้อมแตกแล้ว
อุ้ย skill
นักนมแม่งหนักนม
skill แบบว่า แรมเป็ด ฟุกนั่นแหละแรมกำลังเสริมมาช่วยแล้ว
อือหือ
ไหนเสริม
เออ
กำลังเสริมมาแล้ว
เสริม เสริม
ลอย
กำลังเสริมไม่ได้ทำอะไรเลยใจเย็น
เออ
พุ่งชน อ้าวสตันเน็ต อ้าว เผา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 สโล เผาครับเผาครับเผาอุ้ย ทุบหนึ่งทีเยี่ยม
เป็นไงเรา
เยี่ยม นะครับตอนนี้กูขออนุญาตเก็บเวลบ้างนะฮะ
ไง นะฮะทำเวลหล่นนะไม่ต้องเก็บ
ทำเร็วเลย
นะ
โยนไอ้หนักนมไปนะโยนหนักนม <laughs> หนักนมกู อุ้ย เอื้อ
อุ้ย
เอื้อ
หนักนกยังพูดอะไรไม่ได้ยังไม่เห็นภาพ
โอเคเรามาดูทางด้านของการซื้อของในนี้ก็จะมีแนะนำให้เหมือนเกม MOBA ทั่วๆไปนะครับว่าควรจะซื้ออะไรบ้าง นี่เป็นรองเท้าพันแผลนะครับจะโยนแล้วนะ โอ้ยโอ้ย
ไหนอะไปดิไปดิ
บัวขาว
ไกล
ไปดิ
เออ มันสตันแป๊บเดียวเองวะ
เออหือทุบไปเลยกะโหลกสั่นเลยคลิป
ทุบ จุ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 
อือฮึ เฮ้ยทำไมมันเห็น
เอ้ย เอื้อ
โอ้มันเอาผมแล้ว
ใครเขาจับขึ้นไปข้างบนเอื้อ
เออ
โยน สตัน
ฟ้าผ่า
เอื้อ
อุ้ย
พ่นใส่หน้าจุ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 
จบสิ้นแล้วครับ
เออสตัน ตี
ชิตโฮชิต
คอมโบคอมโบโยนกับโยนสตัน
ทำไม ทำไมวอล กันเป็นกลุ่มวะ
สุดยอด survival เหรอมึง survival เหรอ จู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 
โอ้โหอันติมีติดชาร์จด้วยนี่หว่า
ใช่มันเป็นเพลงฮิตติดชาร์ตอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยบัวขาวนี่มันก็จะเอากูจัง ผมแม่งจุ๊บจุ๊บ แม่งจุ๊บจุ๊บอัดป้อมเลยอะ
ไหนมันจุ๊บอ่ะไหนมันจุ๊บ
ที่ผาย ดีนายป้อมได้ปะไม่ได้ ตายแล้ว
ตายแล้ว
ไป
เฮ้ยมันมีไฟอะไรตัวไฟที่ตัวด้วย
ก็
ร้อนนะ
skill max skill max ได้ทำให้ตาย damage จะสูงขึ้นนะครับ
ตลกเหรอ
ตลกไอ ทุบทุบ ทุบแล้วไงต่อจุจุจุ เอื้อ
ชิตโฮชิต
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบล็อก
บล็อก
ทำไม
ออกนะ
เมื่อกี้หนักนมทำอะไรวะ
<laughs>
ทำไมหนักนมลักษณะแปลกๆ เฮ้ยเฮ้ย
ฮาร์ดวิ่งอยู่อย่างนั้น
พ่นพ่น พ่นเฮ้ย
ช่วยด้วย
อย่า
ช่วยด้วย
อย่า กล้ากล้า
<laughs>
กล้าทำไมวิ่งนิ่งอย่างกล้าทิ้งพี่อ่ะ
มันไล่ผมมาแล้วมันไล่ผมมาแล้ว
โอ้ย
อุ้ย
เราน่าจะได้ตังค์เพิ่มแล้วครับของที่เขาแนะนำให้ก็คือฟื้นฟูมานา14แล้วก็ลด cooldown 5% นะครับ มันน่าจะสามารถเอาไปออกนี่ไง มันเป็นของขั้นต่อของทาคุมิเชนนะครับ เป็นโซ่ ห้ามใช้ซ้ำนี่หมายความว่าไงวะ
เป็นมันไม่ stack กันไง
ใช้แล้วทิ้งไปพี่
อ๋อใช้แล้วทิ้งฮะ
ใช่
ถุย หมายถึงลด cooldown เนี่ยมันไม่สามารถลดแบบ item อื่นได้อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยหนักนมพร้อมไหมครับหนักนมผมรู้ว่าคุณพร้อมไปเอ้า โยนติดอะไรวะ
หนักนม
ก็ติดนมมาเนี่ย
ติด นมหนักเกินไปโยนไม่ขึ้น
ไหนเล่นเล่น
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เล่นเล่นเล่น เล่น
เอาแม่งพุ่งหนี
จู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 มีการฟาร์ม creep ป่าเกิดขึ้น
เฮ้ย
โอ้ย
ยุบทำไม
โอ้ย
อันนั้นมันมีเลเวลบอกด้วย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยพุ่งชน อือหือ stun เนี่ยเอื้อ
ฟ้าผ่าอีกแล้ว
เออ
โอ้โห
หนัก
skill แบบ
ทำไมหนักนมอยู่คนเดียว
หนักนม หนักนมโดนไล่ เฮ้ยแล้วทำไมไอ้กรงเล็บเพชรฆาตไปอยู่คนเดียววะ
กูฟาร์ม creep
อะไรอ่ะโหเขามา gank กัน
มึงแกล้งกันตลอดเวลา
หนักนมนี่ต้องออกจาก Skype ไปเลยนะครับไม่งั้นนี่เล่นไม่ได้ แม่ง lag มันขึ้น wanted อะไรข้างล่างอ่ะ
เป็นบอสขึ้นตรงนี้นี่จะเกิดตรงนี้ครับ
ไป
สามารถเยี่ยมชมบอสได้นะครับผม
เฮ้ยนี่แม่ง warp ไปกลับได้ด้วยอ่ะ เอ้าทำไม warp มาแล้ว warp กลับไม่ได้วะ ชิบหายแล้ว
มันก็คงมี delay มั้ง
กูติดตรงนี้แล้วเราจะลองฟาร์ม creep กันนะครับ เฮ้ยมาแล้ว ไม่ได้ตั้งใจจะมาแย่งนะเฮ้ยเล่นเล่นเล่น
ไหนเล่น
เฮ้ยลาดมัน
กำลังไป
ลาดมันโอ้โหไม่ต้องวิ่งอ้อมไกลเลย อย่า เอื้อ พุ่ง
เก็บตังค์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 
อุ้ยอุ้ยเอือ
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ เออ มึงจุ๊บ
อย่า
จุ๊บสองทีติด เออ เออเรียบร้อย
เรียบร้อย
ทั้งทีมเลยครับ
แล้วใครมันเก็บตังค์แล้วหายไปไหนแล้ววะ
ทั้ง แล้วขาดตังค์อีก700เราก็จะได้โซ่ตรวนที่เขาแนะนำมาแล้วนะครับ
รุ่นใหญ่มาเราต้องชิ่งครับ
ชิ
ตัวใครตัวมันครับ
บวกบวกบวก
เอ้ยอย่ามาทางนี้
บวก
เอือ
แล้วใครมันยังมาฟาร์ม creep อีกวะ มึงชิวเหรอ รุ่นใหญ่อะ รุ่นใหญ่เหรอฮะรุ่นใหญ่เหรอ
รุ่นใหญ่
โอ้ใจเย็นใจเย็นโอ้โห ทำไมจับทุ่ม สตันโอ้โหยไม่เคยโดนอะไรอย่างงี้มาก่อนตื่นเต้น
ตื่นเต้นด้วยนะตื่นเต้น
มันวิ่งไล่กูมาแล้วมันวิ่งไล่
โอ้ โดนจับ แม่งโหดร้ายมากอะ skill มึงนี่แบบว่ากูให้มึง number one เลยกิฟฟอน
เกมนี้เป็นเกมที่ skill อลังการมากนะครับ
กำลังจะแหลก
น่าจะเรียกว่าเวอร์มากกว่า <laughs> กล้า
ไม่พี่เองแกล้งผม
พี่จะเอาเป็นสตันไง โอ้ หวังดีนะเนี่ย
ผม
เอาสิ
อ้าวเวรกรรม
เล่น เอาสิ
อีเวน
ถือว่าคุ้มนะฮะถือว่าคุ้มครับ
โยนครั้งเดียว ถือว่าคุ้มเลยนะ
จ่าย เป็นไงจ่าย3ได้3เป็นไงโอ้ยโ
จ่ายสี่อัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะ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 
ดนจาพนมไล่แล้ว อุ้ยมีพายุด้วย
กล้าอย่าเข้าไปพี่หนีแล้วนะ
โอ้ยไม่มีต่อย18หมัดด้วยแล้วต่อยมา ขโมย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  ขโมย ตัวอะไรวะจุ๊บจุ๊บใช่ไหม
จุ๊บจุ๊บเหรอ
เฮ้ยนี่นี่อยู่นี่
ไหน
นี่จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บอ้าว
อ้าว
เล่นเล่นทุบหนึ่งทีสตันจับโยนชูกำลัง ไปรู้สึกว่าเราจะโดนแล้ว <laughs>
อ้าวเธอมันกลับไปทางโน้น ใครพากูมาตายวะ
เคซิก
เออทำไมอ่ะ why
อ้าว
เคซิกมึงอยู่ตรงกลางมึงจะพากูมาตายข้างบนทำไมเนี่ยฮะ
กูทำอะไรผิด เนี่ยคือความหวังของทีมเป็นไง
ผมเล่นไปแล้ว
ผมเล่นเป็น
อ้าวเพิ่งเป็นในนาทีที่23เป็นก็ดีแล้วครับกูยังเล่นไม่เป็นเลยเนี่ย
อ้าว จะ
<laughs>
กูยังจับโยนอยู่เลยครับ อันนี้มันหวาดหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับดรอปจาก
อ๋อ
คีปป่า
ไปไปไปพี่เอกไป
แทง support แทง support
นี่ไอ้นี่มันจุ๊บอีตัวจุ๊บอยู่นี่
เฮ้ยเราได้หวาดมาแล้วครับ
ไงจุ๊บพี่จุ๊บ
มันจุ๊บ อ้าว
อุ้ยอุ้ยจุ๊บจุ๊บโอ้โห ขอหน่อยอ้าวไม่โดนอีกอย่าเฮ้ยจ่าพนมมา
ตัวจุ๊บ
เอ้ย
จ่าพนม
เออ
จ้ากิฟฟัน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 อย่ากิฟฟันกิฟฟันโอ้ยโดนดักนะ
ฮ่าฮ่า
หนีกิฟฟันเจอจ่าพนม อุ้ยบอสแม่งตัวเบลเลอร์เลย หือ ไปเล่นเล่นเล่น
บอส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 
ดักซุ่มดักซุ่ม3 2 1ไป
ไป
พ่น พ่นเตรียมตัวอันติ จากนั้นก็ตาย
อะไรก็ตาย
<laughs> โอ้ ใครเขาโดนกิฟฟอนสอย เคซิกตัวของหวังของทีมเล่นเล่น
เล่นใคร
เล่นเอา เข้ามาอย่างราชสี วิ่งหนียังแมวเลย
แต่กลับแกล้งลูกหมา
หมายังดูดีไป
ไม่ห่วงครับผมวินวอล์กแล้ว
ล้อ เก็บตังค์เก็บ
กดเก็บเฮ้ยตังกู
ตังค์เก็บตังค์โอ้ยโอเค เยี่ยมอร่อยห่ออร่อยห่อ เฮ้ย โยน เฮอริเคนเฮอริเคน พ่น กูว่ากูไม่ใช่แทงแล้วแหละจังหวะเนี้ย
ผมว่าผมก็ไม่ใช่
วิ่งหนี
ดูเลือดแท้งมันโอ้โหเลือดแท้งมัน3,600
พ่น
เลือดแทงผมอยากรู้ไหมเท่าไหร่
ซิกเลตอย่าเพิ่งจากพี่ไป
1,500
อยากจะทราบเลือดแท้งผมเหลือเกินเท่าไหร่นะครับ
โอ้ หายแล้ว
1,500ครับ
มัน
<laughs> จะบอกว่าแม่งตันพวกเดียวกันเองด้วยนะเนี่ย
เอาเวรกรรม
ขอลองเลย และตันตัวเองด้วยครับสำหรับ skill โยน <laughs> โคตรดีอ่ะเป็นอะไรที่
ไหนจุ๊บจุ๊บอยู่ไหนน่ะ
เป็นสิ่งที่สมจริงดีนะฮะ
นี่จุ๊บจุ๊บอีจุ๊บอีจุ๊บอยู่นี่อีจุ๊บอยู่นี่อีจุ๊บอีจุ๊บ
ไปเล่น
ไอ้แน่นเล่นไอ้แน่น
เล่น แน่น แน่นชุด
ไอ้แน่นไอ้แน่นชุดเล่นมัน
แน่นชุด แน่นชุด
แอน แอน
เอาแน่นไปไหนวะเอาอยู่นู่น เล่น อยู่นี่ โอ้โหแน่นชุด แน่นชุด
แน่นนะแน่นแล้วคิดว่าเจ๋งอ่ะอะ
เราเจรจากับทีมตรงข้ามก่อนนะครับ สวัสดีครับ เรามี หน่องโพ มานำเสนอ สนใจสั่งใน10 นาทีนี้ รับไปเลย iPhone 5s
คนละเอ็ด
สั่งหนองโพได้ iPhone 5s เลยเหรอ
<laughs> เฮ้ยเราได้ค้อน Ice Hammer อ๋อ นี่ไงเป็นทางผ่านของ Ruby Sword นะครับ ทำไมเขาไม่สนใจโปรโมชั่นหนองโพผมเลย
นี่ไงมันมาเอาแล้วมันมาเอาถึงที่
ไหน
นี่นี่นี่ตรงกลางนี่นี่นี่
กูได้ยินเสียงจุ๊บมาแต่ไกลเลย
รอ
เอาเหรอปั่นป่วนปั่นป่วน
โอ้รอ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 รุ่นใหญ่มาด้วยไอ้แน่นมา
แน่นมา
10 วิเดี๋ยวเข้าผสมลงด้วยนะครับผม
โอ้
อ้าว
มันเห็นแล้ว
สตันยา
หายไปไหนกันหมดแล้ววะ
คือแบบ
อ้าวเฮ้ยมึง
ยื นได้ไม่ถึง 1 วิอะตาย
กดออก เกมไหมเนี่ย กูเหงาเลย
<laughs> เคซิกเล่นดีใน1 รุม 5ไปเลย
โอ้โห
เนี่ยตุ๋ยข้างหลังเนี่ยตายเรียงตัวเนี่ย มีแน่นด้วย
พูดคำเดียวครับกูรู้อนาคตถ้ากูต่อสู้เนี่ยกูรู้อนาคตตัวเองเลยล่ะครับ
เนี่ยโหจะจบเกมแล้วเนี่ยไม่สู้ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเพื่อหมู่บ้านบางระจัน
ไป พูดอย่างนี้แล้วมันฮึกเหิม
ใช่ เดี๋ยวกูเปิดเพลงอัศวินดำให้ ไป เพื่อศักยภาพศักดิ์ศรีของหมู่บ้าน
หมู่บ้าน
ไปทุบ จับโยนอ้าว
อ้าว
โยน
อ้าว ตาฟากเอ้ย
เล่นเล่น เล่น จับโยน
อ้าว
ได้ พ่น ตีตีตีชูกำลังชูกำลัง จับโยน
เอาเอาเอา
โอ้ใจเย็นใจเย็น
เอา
แน่นอ่ะแน่นอ่ะแน่นแล้วคิดว่า
แน่นแน่นแน่น
กลัว
แน่น ไม่สู้ตอนนี้แล้วจะไปสู้กันตอนไหนอย่างเงี้ยล่ะ
I N N N O N
จะ รักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง
จะรักชาติจนชีวิตนม
จี ยอมได้ไหม ตีป้อมกูไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนในการตีป้อมกูเพิ่งตีป้อมเป็นครั้งแรกเนี่ยตีตี
เอออยากตีมั้งเหลือไม่ตีมั้งเนี่ย
ตี เฮ้ยจุ๊บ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 
จบจบ
จังจะจุ๊บจุ๊บเหรอ
จบ
อ้าว
อุ้ย กล้าระวัง
เฮ้ยกันบ้าน
อ้าวบ้านโดนอะไรอ่ะอ้าวโอ้ยทำไมมีอะไรตัวใหญ่ด้วยอ่ะเท่ว่ะ เฮ้ยบัวขาว
เฮ้ย
เล่นเล่น เล่นเล่น พ่นใส่จับโยนสตันจากนั้นก็หนี เฮ้ยเซอร์ไวเวล
ทำไม
โอ้ยช็อตทีแบบ
ทำไมเพื่อหมู่บ้านบางระจัน
มีใช้ไหมโอ้ยจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บแม่งเอากูแล้ว ปักหวาดตรงนี้
เฮ้ยไซบอก
จับโยนสตัน
เล่นเล่นกล้าเล่น
เอื้อยา มิลินดาโอ้โหไม่เคยโดนอย่างนี้มาก่อนที่ผายแล้ว
เฮ้ยต้อง ตุ๊กก็พามาเพื่อน
ยา
ลงดันกันอยู่
อู้โอ้โหแม่งเอาพายุดักหน้าเลย อ้าว มึงทำอะไรกันในสองคนเนี้ย
ดูเพื่อนเนี่ย
ดูสกอร์ด้านบนนะครับ26 ต่อ 59
โอ้ตอนนี้มีหมันหนี 8,200 แล้วนะฮะ
อ้าวมึงจะเก็บไปปลูกบ้านเหรอ
เก็บเมื่อกี้ไอ้ที่เงินตกก็กูเก็บรัวๆเลย
ไม่ซื้อของวะ เอาให้เกิดเลยซื้อของทุกชิ้นที่แพงที่สุดในโลกแห่ง
ได้
King of Fighter
เฮ้ยมิลินดา
ตอนนี้นะฮะโจมตี 455 แล้วนะครับ
กูเพิ่งมี159
ผมได้200
ผม120
แต่ละคนดีๆทั้งนั้น
ไอ้ก้า ทำไมตีแรงจังวะ
ไหนบอกเป็นนักทำลายล้างไง ล้างจานมะเนี่ยเอา damage 120ไปล้างจาน ดันเลย ดัน
มึงอย่าปิ๊ง
ไอ้ปิงเกมนี้มันไม่ได้ไม่จำกัดแต่วะ ผมว่ามันน่า
โอ้โห
ผมว่าคิดว่ามัน
เราจะไปแข่งกันทำ
ไอ้ปิงนักหนาวะ
น่ารำคาญมากเลย
ปิ๊งทั้งแมป
ปิด minimap หาพี่เหรอมองไม่เห็น
เรามาดู step การออกของของกิฟฟอนนะว่าเขาออกอะไรบ้างถึงจะถึกนะฮะ
อุ้ย อุ้ยโจมตีแรงอย่างนั้นเลยเหรอเอ้ย
กูดูของกิฟฟอนแต่ละอย่างแล้วกูรู้เลยทำไมมึงถึกเราน่าจะเอากิฟฟอนเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ
ผมล่อมาให้
แน่นชุดล่ออะไรเนี่ยฮะ
ล่อมาให้
พ่น ยา เกมแมนไป เรื่องแหละคือสิ่งที่เราต้องการ
ตายแล้วอ่ะ
อ้าว
อ้าวเวรกรรม
หายแล้ว
มึงมีเห็นวินวอล์กเดินทะลุมันไปเลยอ่ะ
เอื้อ พ่นใส่ กล้าโอ้ยกล้าไปช่วยพี่แล้ว กล้ามิลินดามา กล้า กล้า
พี่วิ่งแข่งพี่วิ่งแข่งกับป้ากับผมดิเอ้า
กล้าเข้าไปกล้า
เฮ้ยระวัง
เฮ้ย slow motion โอ้ยจิบหายแล้วไม่มีทางเลือกไปแล้ว
เอก 40 วิดันไป จะตาย
อย่า
เออนั่นนะ
แม่งไม่สงสารผู้หญิงอย่างกูเลย
จากไอ้นั่นแล้วเลือด 4,100
รู้สึกว่าจะรู้ผลกันแล้วนะครับกูว่ารู้ผลตั้งแต่10 นาทีแรกเลยอย่าให้กูเล่นเก่งนะ
มึงแยกมึงแยกเออมึงแยกมึงแยก
โหคลิปรวยเลยสิ รวยเลยสิพหนุ่มน้อยพหนุ่มใหญ่
กะว่ากูเป็นเศรษฐีแล้วกูจะไม่แบ่งใคร
ดูนะครับ1-1กับบัวขาวนะฮะ
จัดเลยเล่น เล่นชึกชึกโหฮุกซ้ายแล้วบัวขาวทำไง
โอ้ย
บัวขาวว่า
บัวขาวคางเหลือง
เออ
ดันเอ็น
ใครก่อนดีอะ
เล่นมันเนี่ย1 ลุม 2ได้เชื่อกูดิกูประเมินสถานการณ์ให้แล้วนั่นไปเลยเล่น
เอาเลยไหว อะไรนะ
ลักษณะตัวนี้จะไม่ใช่ทางของผมแล้ว
นี่ไงกูแทงให้แล้วเนี่ย
โอ้มึงจะมารวมกลุ่มกันทำไมแยกๆกันสิครับ
เล่นเล่น ไม่สู้ตอนนี้แล้วจะไปสู้ตอนไหนฮะ
ใช่
เนี่ยเพื่อหมู่บ้าน
โอ้ว่าเราหายไปไหนกันหมดละ
เฮ้ยมีสตันหมูเนี่ยเข้าไปนัวดิยืน
อันนี้ไงมาดิ ผมนัวได้แป๊บ
ไป
สตันได้แต่หมูด้วย
เดียวนะ
ดิ
ถ้าจ่าเนี่ยสตันไม่ได้
อ๋อโอเคโอเคถ้าแถวนี้เดี๋ยวก็รู้ว่า
นั่นไงจ่ามาแล้วจ่า
หมูหรือจ่า
ไปเลยนะ บัวขาวไม่เอากูแล้ว
เออ
<laughs> เป็นไงไม่เคยโดนอะไรแบบนี้มาก่อนใช่ไหม
หมูหรือจ่าเดี๋ยวรู้เลยหมูหรือจ่า
อืออือ
อ้าว
อืม
เรียบร้อยต่อเนื่องสี่ศพไป
เอ อ
คาล้างโคตร
ต่อเนื่องนะเดี๋ยวไปเจออีนั่นอีก
เออ
อ้าวแล้วกล้าไปโดนอะไรวะ
ผมหน่วยด้านหลัง
มันตายกันหมดแล้วเราไป ตี
เออเออ
หายหมดดันดันดันเอ็นเอ็นเอ็น
ไม่ต้องสงสัยหรอกว่าทำไมกูเดินช้า
แทงป้อมแทงป้อมแทงป้อมเอกแทงป้อมเอกแทงป้อม
ต้องใส่
เดี๋ยวแทงให้เดี๋ยวแทงให้
แทงแทง
อือ อือไม่ต้องสงสัยว่าทำไมกูเดินช้า
แทง แทงแทงตีตี
เออตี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 
ตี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 ฝั่งขวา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 
ตี ตี
ทำไมไม่เอากลางจบไปเลยจบไปเลยจบไป
มีใครกันบ้านเลย
ไม่ทัน
เลย
ทัน
จบไม่ได้จบไม่ได้ตีก่อนโอเคตรงนี้ตรงนี้
ตี
เราจะได้มีแน่นกับเขาบ้าง
เอ้า
จบ
อ้าว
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 ตีตาย
พี่เอกปล่อยเกมแมนล้างเกมแมนไม่มีรองเท้าปล่อยล้างปล่อยล้าง
ผลักแบบไอ้หยา
เอ้ยเหรอ มาแล้วมาแล้วบัวขาวมาแล้ว
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เฮ้ยจะ
อุ้ยอุ้ย
แทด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 
เออ
เฮ้ยตอนนี้15 วิเกิด
สตัน
เอา
เข้าปุ๊บกูตายเลย
ไปไหนแล้ววะ
เออ นมหนักนม เออ กระโดดลม
เออ
เล่นเล่นมันเล่น
อเอ็น
ไป ไปไป ด้านบน
ไป
ด้านบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือไป
จะไปเล่นแอนตรงกลาง
ตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงเหนือ
เอ็นเอ็น
เล่นแน่นจริงเหรอ่เออแน่น
ไอ้นั น ไอ้นั่น
แน่น เล่น N N N
เออเอา กูไปไหนแล้ววะ
N เอาหล่นนะ
N N
ลงไป
N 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 N
N N N N
อือ
N
อือ
สุดยอด บอกแล้วให้สั่งหนองโพไม่สั่ง